กระทรวงแรงงานจับมือเอกชนสร้างกำลังคนด้านหุ่นยนต์รับโลกอนาคต กระทรวงแรงงานจัด MOU สร้างความร่วมมือเอกชนผลิตกำลังคนด้าน IoT และหุ่นยนต์ป้อนอุตสาหกรรมการผลิตสู่โลกอนาคต วันที่ 22 กันยายน 2564 ณ ห้องประชุมปกรณ์ อังศุสิงห์ อาคารกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน นายธวัช เบญจาทิกุล อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับนายกฤษดา อัครพัทยากุล กรรมการผู้จัดการบริษัท แอโรกรุ๊ป 1992 จำกัด เพื่อพัฒนาฝีมือแรงงานด้านเทคโนโลยีการผลิตอัตโนมัติและหุ่นยนต์ เปิดเผยหลังจากการลงนามความร่วมมือว่า นโยบายรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และกระทรวงแรงงาน โดยนายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มุ่งเน้นพัฒนายกระดับทักษะฝีมือกำลังแรงงานให้เป็นแรงงานคุณภาพ รองรับอุตสาหกรรมเป้าหมายเพื่อตอบสนองยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันและด้านการพัฒนา และเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคลากรด้านเทคโนโลยีการผลิตอัตโนมัติและหุ่นยนต์ ต้องเร่งพัฒนาเสริมศักยภาพเป็นพิเศษ เนื่องจากตลาดแรงงานยังมีความต้องการแรงงานในสาขานี้เป็นจำนวนมาก ด้านนายกฤษดา อัครพัทยากุล กรรมการผู้จัดการบริษัท แอโรกรุ๊ป 1992 จำกัด กล่าวว่าปัจจุบันอุตสาหกรรมการผลิตก้าวเข้าสู่ยุคแห่งระบบอัตโนมัติ และเทคโนโลยีอัจฉริยะ มีการนำรถขนส่งอัตโนมัติ แบบมีอุปกรณ์นำร่อง หรือ AGV และหุ่นยนต์อัตโนมัติมาใช้ในการลำเลียงสินค้าในโรงงานและคลังสินค้ามากขึ้น จึงจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมให้กับแรงงาน ให้มีทักษะฝีมือสามารถใช้เครื่องอัตโนมัติในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งสองหน่วยงานจึงร่วมมือกัน พัฒนาฝีมือแรงงานด้านเทคโนโลยีการผลิตอัตโนมัติและหุ่นยนต์ ให้มีความรู้ความสามารถ และทักษะฝีมือสูงขึ้น รองรับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และความต้องการของตลาดแรงงาน รวมทั้งแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานอีกด้วย